เพาะอย่างงามเลย อุ้ยนี่จ้ะพี่น้องยอด โอ้ย อุ้ยนี่จ้ะพี่น้อง อืม อย่างงามเลยพี่น้องเลย โอ้ยงาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนสวัสดีนะคะ นี่แหละค่ะวันนี้ที่เดนมาร์กอากาศดีมากๆเลยจ้า เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปเก็บคะน้าทะเลนะคะไปเก็บคะน้าทะเลเหมือนเดิมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีคะน้าทะเลหรือเปล่านะคะวันนี้ ไปดูกับติ๊กกันเลยค่ะโอ้ยเพื่อนๆดูถั่วพี่น้องเอ้ย กอคะน้าทะเล โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง นี่จ้ะ ป๊าดดงคะน้าทะเลจ้ะพี่น้องเอ้ยมองนี่ โอ้ยโอ้ย มาเก็บกันเลยเนาะ มาเก็บคะน้าทะเลด้วยกันเลยจ้านี่จ้ะ อืมพี่น้องเลยดูตัว โอ้ยงามเลยพี่น้องเลย โอ้ย งามงามพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้ยพี่น้อง นี่ โอ้ยงามพี่น้องเลย อย่างงามเลยจ้ะนี่ อุ้ยดูเถอะ หายอดมันพี่น้องเอ้ย ใบแก่มันกินไม่ได้มันขมต้องเอาใบอ่อนๆพี่น้อง โอ้ยดูเถอะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> โอ้ยงาม อาจเด็ดเด็ดชาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มัน มันกอใหญ่พี่น้องมันเข่า เข่ามายาก <laughs> เราก็ไม่อยากหักเขาเนาะ ว่าให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะ เราก็ค่อยๆเก็บไปพี่น้องเอ้ยอาจจะดูแบบเก็บช้าหน่อย นี่พี่น้อง โอ้ย อุ้ยงามพี่น้อง อุ้ยมีแต่ใบอ่อนๆพี่น้องเลย มาด นี่ นี่พี่น้องเลย โอ้ยนี่ อุ้ยตรงนี้ก็มีพี่น้อง อืมนี่จ้ะพี่น้อง อุ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ อุ้ยนี่ โอ้โอ้โอ้ยงาม งามพี่น้องเลย อืม ทั่ว มีแต่ใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย โอ้ย นี่แหละจ้ะคะน้าทะเล ความงามจากธรรมชาตินะคะ ทะเลเดนมาร์ก <laughs> อันนี้ก็ นี่จ้ะ โอ้ยด้านบนก็มีพี่น้องเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยงามพี่น้อง เราไปดูกอกันต่อ ไปดูกออื่นกันต่อไปเลยจ้ะ มันเยอะโพดพี่น้องนี่ โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยงามงาม โอ้ยงาม <laughs> ติ๊กสะออนความงามพี่น้องเลย ดูถั่ว <laughs> ใหญ่ใหญ่งามงามค่ะคะน้าทะเล คะน้าทะเลจากเดนมาร์กนะคะจากธรรมชาติค่ะ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นู่นมียาวไปถึงฝั่งนู่นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย ฟ้าพี่น้องดูเพาะอย่างงามเลย โอ้ยนี่จ้ะพี่น้องยอด โอ้ โอ้ยนี่จ้ะพี่น้อง อืม อย่างงามเลยพี่น้องเลย โอ้ยงาม โอ้ย หาคะน้าทะเลกันต่อเลยจ้าพี่น้อง นี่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  <laughs> โอ้ยงามพี่น้อง ยังอ่อนอยู่จ้าโอ้ยหนู อืม โอ้ยดูกอนี่พี่น้อง ป๊าด โอ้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 ย สะออนพี่น้อง โอ้ยนี่ นี่จ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยสะออน สะออนคะน้าทะเล นู่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลมแรงพี่น้อง <laughs> ป๊าดนี่ ป๊าดพี่น้อง ดูทั่ว นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ใบอ่อนๆ ลมมันแรงหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยดูทั่วพี่น้อง ลมแรงหน่อยจ้า นี่ ได้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เราเดินไปกันต่อเลยจ้ะโอ้ยด้านบนก็มีพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์น้อยๆของเขาพี่น้องเอ้ย เกาะข้างหน้าน้อยๆ <laughs> กำลังขึ้น โอ้ยดูกอนี่ อยู่ด้านบน นี่จ้านี่ ยอดอย่างนี้ติ๊กชอบ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้องเลย โอ้ย ดูกอนี่พี่น้องเลย <laughs> นี่จ้า ได้หนึ่ง โอ้ยไปเก็บกันต่อเลยพี่น้องเลยโอ้ยนี่ คะน้าทะเล อ่าพี่น้องเลย อยากมีหมูมาเก็บเด้ มันเยอะโพด <laughs> โอ้ย กอนี่น่าจะแก่แล้วพี่น้อง ดูกอด้านบนสิ โอ้ยด้านบนก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย โอ้ยมันยังเขียวอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยออกเม็ด โอ้ยเต็มเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆก็เกิด ก็มีจ้า นี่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 พี่น้อง โอ้ยงาม งาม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  อืม โอ้ยอันนี้ก็มี <laughs> อ่อนๆอยู่จ้ะ อืม นี่จ้ะ พี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องนี่ดอก โอ้ยโอ้ยพี่น้องดงข้างหน้าพี่น้อง โอ้ยงาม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  โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูถั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง ดูถั่ว ดงข้างหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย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 งาม โอ้ย นี่จ้า ใบอ่อนๆ กำลังงามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยยอด นี่ โอ้ยพี่น้อง อืม นี่จ้ะ อืม พี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม โอ้ย ไม่รู้จะเอากอไหนก่อนดีพี่น้องเอ้ย มันเยอะโพดหลาย <laughs> มองหาดูยอดพี่น้อง <laughs> ฟาดงามจริงพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะมีอยู่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย งามจ้างาม โอ้ย งาม โอ้ยงามจริงเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดงคะน้าทะเลจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดงคะน้าทะเลจ้ะ โอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดูถั่ว โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยดูกอนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ยังอ่อนอยู่ กอนี่ <laughs> อุ้ยอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยกอนี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย อืม มีไหมเนาะมีอยู่จ้าพี่น้องนี่ โอ้ยงามพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยดูกอนี่พี่น้อง อืม จ้ะ โอ้ย ด้านบนพี่น้องเลย มีไหมเนาะยอดมีอยู่จ้ะ โอ้ย สะออนสะออน ด้านบนแก่หมดแล้ว โอ้ยหนุนมีอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยเห็นแล้ว โอ้ยอ่ะ อันนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ย นี่ โอ้ยพี่น้อง เห็นแวบๆนี่พี่น้องดูถั่วยอดมันพี่น้องเอ้ยนี่ นี่กำลังงามนี่ นี่จ้ะ โอ้ย งามพี่น้อง โอ้ยโอ้ย นี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มากอนี่ต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม พี่น้อง <laughs> โอ้ยนี่ โอ้ยังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ยังอ่อนเลยจ้ะ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย นี่งามงามพี่น้อง ป๊าดดูด้วย อืม ป๊าดพี่น้องเอ้ย ต้นนี้งามงาม ด้านบนก็มีจ้ะ โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเก็บคะน้า เก็บคะน้าด้วยกันเด้อจ้ะ มาเก็บยอดคะน้าด้วยกันจ้ายอดคะน้าทะเล โอ้ยดูกอนี่ <laughs> ใบยังใหญ่ มีไหมเนาะ โอ้ยมีอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ป้าดูหนุนๆพี่น้องเอ้ย ดูทั่ว โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย หาเอาใบอ่อนๆพี่น้องมันเยอะโพด โอ้ยงาม ลมก็แรงหน่อยเด้อจ้ะ ช่วงนี้เดนมาร์กลมแรงแรง <laughs> แต่ไม่มีฝนก็ดีแล้ว <laughs> โอ้ยงามพี่น้องเลย นี่จ้า ป๊าด พี่จะเข่าไปยังไงนี่พี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ มันกอใหญ่ใหญ่พี่น้อง เพื่อนร่วมงานชิมแล้วเขาติดใจ เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเก็บให้เธออีก <laughs> ฉันจะมาเก็บไปเรื่อยพะนะบอกเพื่อน นู้นนี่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  โอ้ยงาม โอ้ยใบ ยังอ่อนยังงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อุ้ยนี่จ้ะ ข้างๆกันพี่น้องเลย ดูถั่วพี่น้อง ดงคะน้าพี่น้องเลย โอ้ยหนุ่นๆ ป๊าดพี่น้อง เต็มไปหมดเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เก็บสามมันจะครบไหมนี่จะหมดไหมนี่พี่น้องเลย <laughs> มาเอากอนี่กันก่อน เก็บกอนี่ก่อนนี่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  นี่ นี่ อันนี้ก็งามพี่น้องเลย ป๊าดนี่ กอนี่ อันนี้ยังอ่อนอยู่จ้ะ ต้นนี่พี่น้องเลย ใบอ่อนๆ ใบอ่อนๆเลยจ้า นี่ โอ้ยงามพี่น้องเลย ติ๊กจะลวกใส่ช่องฟิตเอาไว้พี่น้อง เพราะเดี๋ยวจะไปเมืองไทยดา จะกลับเมืองไทย โอ้ยเดี๋ยวกลับมามันจะแก่หมด กอนี่ก็มีอยู่ นี่ โอ้ยน้องงามงาม ใบอ่อนๆนะนี่พี่น้องเอ้ยเขียวแบบนี้มันเขียวอ่อน นี่ เขียวไปที่มันเขียวอ่อนพี่น้องเอ้ย ดูเถอะ ป๊าด โอ้ยงามพี่น้อง มีไหมนี่ ตรงนี้ไม่มีจ้ะ โอ้ยงาม ด้านบนก็มีแม่พี่น้องเลย โอ้ หายอดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ยสะออน ป๊าดพี่น้อง ปาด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  นี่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  โอ้ยสะออน นี่ โอ้ยยังอ่อนเลยพี่น้องเลย โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยนี่พี่น้องเลย งามพี่น้องเลย โอ้ยนี่อีกพี่น้อง โอ้ยมันเยอะพี่น้องเลย <laughs> โอ้ย เต็มเลยจ้ะ มาสะออนนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยดูก่อนนี่ โอ้ยสะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเป็นพุ่มงามงาม มีไหมเนาะโอ้ยมีอยู่จ้ะ นี่นี่ โอ้ย ต้องกดพี่น้องเลย มันหนา นี่ โอ้ยมีแต่ยอดพี่น้องเลย โอ้ยงามพี่น้อง ป๊าดดูเถอะ งามจริงๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการเก็บคะน้าทะเลวันนี้นะคะ โอ้ย ขอบคุณเพื่อนพันพี่น้องหลายๆเด้อที่รับชมรับฟังมาเก็บคะน้าทะเลเพื่อนติ๊กวันนี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ